ก็ อันนี้ ฮะก็ขอเจริญธรรมเจริญพร นะทุกท่านนะฮะ วันนี้ ก็ อาตมานะก็ได้มายังสถานที่ ที่วัดบ่อ ที่บ่อโค้งนะฮะ ตำบลเนี้ยตามนี้นี่คือเป็นประวัตินะครับ ตำบลบ่อโค้งอำเภอไม่ใช่เป็นตำบลบ่อโค้งบ่อโค้ง นะครับแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าสถานนะครับเป็นประวัติโบราณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเดี๋ยวผมจะ คอยพา ดูว่าเป็นอะไรยังไงแบบไหนนะครับ นี่คือเป็นประวัตินะครับอาจจะ ตัวหนังสือนะครับลายลักษณ์อักษรอาจจะ ฉีกขาดไป บ้างนะครับก็ ท่านก็ได้อ่านดูนะลองอ่านดูนะครับอยู่ในนี้ก็อยู่ ในป้ายรู้สึกว่าจะไม่มีเขียนว่าตำบลอะไรอำเภออะไรหมู่บ้านอะไรนะ ก็ เป็น ที่นี่นะครับเป็น ตำบลนะครับตำบลสบปราบนะครับสบปราบอำเภอสบปราบนะครับจังหวัดลำปางนะครับ สถานที่ที่นี้ ก็อย่างว่าที่ ได้ยินเสียงเล่าขานมานะครับก็ได้มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไม่รู้ว่าจะ ได้ก่อสร้างขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับแต่ก็ดูอ่านประวัติคร่าวๆก็ลองวิเคราะห์ไปแต่ละประเด็นทีละประเด็นนะครับ ก็ตามนั้นนะครับก็แล้วแต่ ความคิดเห็นของแต่ละบุคคลนะครับแล้วก็ ความเชื่อของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ นะครับก็นี่ครับพระองค์จึงทรงนะครับเป็นพระพุทธเจ้านะครับเมื่อก่อนสมัยก่อนนะครับพุทธกาลนะครับ ก็พระพุทธองค์นะครับพระองค์จึงสำแดงปาฏิหาริย์นะครับ มีพระวรกายอันสูงใหญ่นะครับและทรงใช้พระอังคุตนะนี่เขาเรียกว่าพระอังคุตหรือว่าหัวแม่มือนะครับหัวแม่มือกดลงบนแผ่นหิน ขนาดใหญ่นะครับ กดลงบนแผ่นหินขนาดใหญ่แล้วปรากฏ ว่าแผ่นดินแผ่นหินที่พระองค์กดนั้นลงนั้นนะฮะ ก็เนี่ยครับขยายออกและเป็นบ่อทันใดอย่างนี้นะครับ บ่อทันใดนะครับก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ไม่อธิบายมากนะก็ท่านก็อ่านดูคลิปเดียวอย่างเดี๋ยวผมจะให้พาไป ที่ บ่อน้ำที่ยังว่านะครับเนี่ยก็บริเวณบ่อน้ำที่ยังว่าก็ มีนะครับก็ตามนี้นะครับก็มีศาลอยู่3หลังนะครับ ที่สักการะ นี่นะครับตามนี้อยู่รอบนี้นะครับ ครับ ครับรอบๆนี้ก็มีแบบนี้นะครับแต่วันที่มาครั้งแรกนะครับ ก็นี่ครับนี่ก็เป็นศาลาสถานญาติโยมนะครับก็เพิ่งมานะก็นี่ครับนี่คือบ่อโค้งนะครับ นี่นะเป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่นะครับ ใครจะมากินตามเล่าขานกินเหล้าน้ำดื่มมาก็ กิน ถ้าใครได้ดื่มน้ำนี่ก็ เป็น ที่ก็มีเจ็บ เมื่อย เป็นอะไรโรคต่ออะไรมีอะไรก็ บางคนก็กินแล้วก็หายนะครับส่วนน้ำนี้นะครับ ก็ จะเป็นอย่างที่ว่านะครับก็เป็นผุดผุดโผล่ผุดโผล่แบบว่า ถ้ามีคนตักนะครับชอบใช้ขันอย่างนี้นะครับขันอย่างนี้หรือใครจะมีภาชนะอย่างอื่นก็ตักได้นะครับส่วนนี้ครับก็ทั่วไปก็ภาชนะก็อยู่แถวนี้อยู่แล้วนะครับก็จะใครตระเตรียมภาชนะส่วนตัวก็ เอามาตักได้นะครับนี่แต่นี่ก็ภาชนะนี้เขาทำไว้ก็อยู่ตรงนี้นะใครจะลองชิมนะครับ หรือบางคนก็เอาดื่มนะครับเอาอาบบ้างหรืออะไรต่ออะไรบ้างนะครับ ก็ตามนี้นะครับนี่ครับแต่รสชาติผมก็อาตมาก็ได้ชิมแล้วนะครับมาถึงก็ชิมแล้วรสชาตินะครับ ก็โซดานะครับเป็นรสชาติของโซดานะครับน้ำก็ใสนะครับ เป็น พองศักดิ์สิทธิ์ แต่นะครับ ก็ ถ้าไม่มีใคร ไม่มีใครนานๆอย่างนี้ก็ อาจจะน้ำก็ขึ้นมา ก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันก็ น่าจะอยู่ที่เป็นบางช่วงนะครับ นะครับก็รอบๆบ่อก็นี่ครับ นะก็จะเป็นหินนะครับ เป็นพวกหินเป็นกรดเป็นสารผมคาดว่าอาตมาได้ชิมดูแล้วเนี่ยก็คิดว่านี่ครับนี่คงจะเป็น นี้นะครับเขาคิดว่าอะไรนะเป็นเต่าคล้ายเต่าอะไรนะเป็นหลังเต่า ปีนขึ้นมานะครับเนี่ย <laughs> ผมก็อาตมาก็ ดูมองไปก็ มันก็ ไม่ใช่นะฮะก็ดูมัน ก็คล้ายคลึงอยู่แต่ว่า แล้วแต่คนสายตาของเราจะมองว่าเป็นอะไรนะครับตีความไว้ไงนะครับ นะ ก็ เราบอกนะครับ แต่อาตมานะเพิ่งมาเข้าในโครงการนะครับโครงการของ อาจารย์นะ ก็ ภาค เป็นวิชาของ วิชาธรรมะภาคปฏิบัตินะครับธรรมะภาค นะครับก็ได้มาโครงการนี้ก็เลย มาเห็นแบบนี้ดูประวัตินี้ก็มาลองดูนะครับแต่คืนแรกที่มาเนี่ย ก็ได้มาปูเสื่อปูที่นอนนะ <laughs> ก็นอนตามนี้นะครับแล้วก็มีแป้งโรยขอบ ขอบไอ้ที่บริเวณที่นอนนะฮะ แล้วก็นอนอยู่นี่ประมาณ 3-4 รูปนะครับรวมทั้งอาจารย์ที่มาด้วยนะฮะที่นำโครงการนี้มานะฮะก็มานอนนี้แล้วก็ อาตมานะฮะส่วนความคิดส่วนตัวของอาตมานะก็มานอนนี้ก็มันก็ยังคิดอยู่นะว่าเอ๊ะอาตมาเนี่ย เฮ้ยเรามานอนอะไรวะเรามานอนทำอะไรนะฮะก็ จุดประสงค์อะไรเป้าหมายคืออะไรเราทำไมถึงมานอน ตรงปากหลุม <laughs> อย่างนี้นะฮะก็ไม่รู้จะสาเหตุเหมือนกันนะ ก็เห็นอาจารย์มาก็มานอนบางคนก็อ่านว่าจะเป็นอยากผีไม้สางอะไรเทวอะไรก็มาหลอกมาอะไรใครไม่กลัวหรืออะไรยังไงท้าผีท้าพงท้าผีอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เนี่ยตามนี้นั่นคือรถ ประกาศนะที่จะวันพรุ่งนี้น่าจะเป็น วันสุดท้ายนะครับโยมเขาก็ มานะสุดท้ายโยมก็มาเพิ่งมาเป็นระยะนะครับก็มาดูนี้แต่เมื่อเช้านี้ก็เห็นสุดท้ายโยมมาไม่รู้ที่ไหนนะครับก็ได้ทำการมาที่นี่นะเพื่อเอาน้ำนี่ที่ทางหมู่บ้านเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะก็ตามนั้นนะครับ ส่วนจะมามีประมาณสักกี่ร้อยปีพันปี อาตมาก็มีทราบเหมือนกันนะก็สอบถามกันผู้เฒ่าผู้แก่นะครับจากผู้เฒ่าผู้แก่ก็อายุ 30-40 กว่าปีก็ไม่เท่าไหร่ เนี่ย นะครับก็ เขามาเพิ่งเปิดเสียงประกาศอะไรไม่รู้นะฮะ เขาก็มาอย่างนี้นะฮะ คราวนี้ก็ เรามีเสียงนะฮะทุกทีไม่เห็นเปิดนะฮะ เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ฮะก็ มาดูมาอะไรฮะ เนี่ย อันนี้นะครับก็ เรา เนี่ยบางครั้งที่อาตมา บันทึกภาพเป็นครั้งแรกที่บันทึกนะครับก็น้ำ อาจจะมีระดับที่ต่ำกว่านี้นะครับก็อาจจะมี บางน้ำแรงดันน้ำนะที่แบบว่าแรงดันน้ำนี่ครับนี่อย่างนั้นนะครับเนี่ยก็ออกมาแบบนี้เป็นช่วงๆนะตอนนี้ก็เริ่มมีเหมือนกันนะครับ น่าจะเกิดเป็นของธรรมชาตินะครับที่อาตมาตี มีความคิดเป็นส่วนตัวเป็นแบบนี้นะครับน่าจะเป็นที่ธรรมชาติว่างั้นนะฮะก็ได้มาเจอครั้งนี้แต่ถามศรัทธาญาติโยม ที่เขาอยู่แถวนี้ละแวกนี้นะครับก็บาง ครั้งก็ไม่รู้ถึง ต้นเหตุนะข้อมูลข้อเท็จจริงนะฮะเป็นไปได้นี่ก็อยากจะ มีนะ ทางนักวิทยาศาสตร์นะ ก็น่าจะมาลองสำรวจพิสูจน์ดูนะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับจากธรรมชาติ นะแต่อาตมาได้ตีความไปว่าได้มีน่าจะเป็น แบบว่าเขาบอกน้ำ บ่อน้ำเนี่ยคงไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ ศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่มีวันแห้งนะครับไม่มีวันแห้งที่เขียนป้ายติดนะฮะท่านลองอ่านคลิปต้นๆดูที่อาตมาได้ทำการ บันทึกตั้งแต่ต้นๆนะ ก็นี่ฮะ ก็นานๆครั้งระยะครั้งหนึ่งก็จะผุดก็น้ำแรงดันน้ำจะกระเพื่อมขึ้นมานะฮะ โอเคฮะ ก็วันนี้โครงการก็ คืนนี้ในเป็นคืนสุดท้ายนะฮะก็มาอยู่4 คืนนะฮะ ก็มาทำบันไดขึ้น พระธาตุนะพระธาตุที่อยู่ตรงฝั่งโน้นนะฮะเนี่ยก็เดินไปฝั่งโน้นนี่ก็พระธาตุขึ้นไปฝั่งโน้นนะฮะ ก็ ไม่รู้ว่าไม่ทราบว่า เป็นอะไรนะฮะ ก็ทางโน้นนะฮะเนี่ยตอนนี้ก็มี เขามีพระ ศรัทธาโยมนะที่กำลังขึ้นไปนะก็ขึ้นไปเส้นนั้นนะก็ขึ้นไปทางนั้นนะ ตรงยอดโน้นนะครับภูเขายอดโน้น นะ ไว้อาตมาจะอัดคลิปให้ทีหลังนะครับ ก็ตอนนี้เขา เปิด <laughs> วันนี้มาแปลกนะก็ไม่รู้ เปิดทำไมทุกครั้งไม่เห็นเปิดนะฮะตั้งแต่วันแรกวันนี้มาเปิดนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุใดนะโอเคครับไว้อาตมาจะมา มี อะไรความเคลื่อนหน้านะครับก็ความเคลื่อนไหวอะไรนะฮะ ก็จะ อัดคลิปนะครับมาอธิบาย ให้เข้าใจอีกทีนึงนะครับให้รู้แจ้งเห็นจริงนะฮะให้รู้ชัดแจ่มแจ้งนะครับก็เพื่อ ให้หายความสงสัยนะ ก็อาตมา ก็อยากจะรู้แค่นี้เพราะอาตมาก็สอบถามหลายต่อหลายท่านหลายๆรูปหรือก็ ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนนะก็ขอ ต่อไปก็ขอเจริญพรเจริญธรรมแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะแล้วก็ไว้มีความ คืบหน้าเคลื่อนไหวอะไรข้อมูลอะไรมากกว่านี้ก็จะมาบอกเล่า คอยติดตามโพสต์ในคลิปต่อไปนะครับจะขอเจริญธรรม